สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายงานเด่นเลขนำโชคค่ะ ซึ่งก็จะให้ผลในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ กันยายนนะคะ การทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ อะไรที่ให้ระมัดระวังป้องกันเอาไปใช้ได้เลยค่ะ ไม่เสียหาย แต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆนะคะ ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยนะคะ สำหรับชาวกุมนะคะ ชาวกุมเนี่ย ดาวเจ้าเรือนการเงิน เดินถอยหลังนะ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องเงินก็มีเรื่องที่จะต้องให้ขบคิดเยอะเลยแหละ นะคะ ในเรื่องของเงินทอง ยังต้องระมัดระวัง การใช้จ่ายเงิน นะคะ ดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวพฤหัสบดียังเป็นราชาโชค นะคะ เงินที่จะได้มาในซึ่งในเรื่องของการทำงานเนี่ยอาจจะช้า ด้วยความที่ดาวเดินถอยหลัง เงินเสริมเงินอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมาช้านะคะ และในส่วนของการใช้จ่ายเงินด้วยที่ต้องระวังการโดนหลอกโดนโกงมากกว่าช่วงก่อนหน้านี้ เพราะว่าประกอบกับราหูก็ยังอยู่ นะประกบ กับดาวพฤหัสบดีอยู่นะคะ อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องเงินมากเป็นพิเศษ ในส่วนของ ใน เรือนการงานของคุณ นะคะ ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณเนี่ย นะคะ ดาวเจ้าเรือนการงานไปอยู่ในเรือนมรณะ แล้วไปประกบอยู่กับดาวคู่ศัตรูแล้วมีอาทิตย์อยู่ เพราะฉะนั้นให้ระวังความใจร้อนในเรื่องงาน มีเกณฑ์เริ่มต้นใหม่ แต่ว่าต้องดูด้วยนะคะว่า คุณพิจารณาอย่างไร เพราะว่าถ้าพิจารณาด้วยความใจร้อนก็อาจจะในเรื่องงานอาจจะเหมือนหนีเสือป่าจระเข้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ในบางคนเนี่ยเหมาะจริงในเรื่องการเริ่มต้นใหม่ แต่ในบางคนอาจจะยังไม่เหมาะ แนะนำว่าให้พิจารณาด้วยความรอบคอบ มากที่สุด ถ้าก่อนหน้านี้พิจารณามานานแล้ว อันนั้นก็น่าจะเหมาะ แต่ถ้าเกิดมันอยู่ในช่วงนี้ที่แบบหุนหันพลันแล่นอยากจะออกเลยอะไรเงี้ย อันนั้นอาจจะยังไม่นะคะ เออ นะ ดูให้ดีเนาะ ประมาณนี้นะคะ มาดูกันในเรื่องของ ไพ่กันบ้างนะคะ เริ่มจากในเรื่องของงานกันก่อนนะคะ ในเรื่องของงานเนี่ยนะคะขึ้นไพ่สามถ้วยหัวกลับ นะคะสิ่งที่ทำให้คุณเป็นกังวลมากคือเรื่องคน เรื่องคนมันพัวพันในงาน มีคนที่พูดจาไม่ดีหรือบางทีเคยทำงานกันมาแล้วมาแบบไม่เข้าใจกัน นะคะอันนี้นะมีคนนินทาถึงคุณมีคนพูดถึงคุณไม่โอเคนะคะทำให้คุณค่อนข้างกังวลอยู่ นะอันนี้สามถ้วย อารมณ์คุณด้วยนะใจเย็นๆคุณค่อนข้างกังวลแต่ส้มมองว่า คุณไม่ใจร้อนนะ ส้มมองว่าชาวกุมไม่ใจร้อน นะคะคุณกังวลภายในว่าเออมีคนไม่ชอบคุณแหละนะคะบางคนกังวลเรื่องของการที่จะไปหางานใหม่หรือไปเรียนรู้เกี่ยวกับต่างประเทศก็มีนะ เกี่ยวกับการเดินทางทำงานต่างประเทศก็มีนะคะที่ค่อนข้างกังวลอยู่เนาะ นะคะ คิดแล้วคิดอีก รู้สึกว่ายังไม่น่าจะต้องเริ่มตอนนี้นะคะค่อนข้างที่จะอยากที่จะพิจารณาให้รอบคอบ นะคะ อันนี้คือไพ่ห้าดาบหัวกลับนะคะมันเป็นความรู้สึกแบบ ขอเวลาคิด ยังไม่มั่นใจยังรู้สึกว่าจิตใจยังไม่มั่นคงในเรื่องของการที่จะไปเรียนต่อเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของงานอะไรก็ตามหรือจะทำโปรเจกต์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ รู้สึกว่าขอคิดดูก่อน แต่ในเรื่องไอเดียนะมันเต็มหัวไปหมดนะคะเนี่ย เจ็ดถ้วยไอเดียที่จะทำอะไรใหม่ๆมันเต็มหัวมันเหมือนกับว่าโปรเจกต์ในหัวมันเต็มไปหมดเลย มันมีเป็นสิบสิบอย่าง <laughs> อยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่นู่นนั่นนี่แต่ถึงเวลาจะทำจริงๆอ่ะเรารู้สึกว่าเออเรื่องเงินมันก็สำคัญเนาะ เรื่องความพร้อมในหลายๆด้านมันก็สำคัญเราก็เลยยังไม่ไม่อยากใจร้อน เป็นไพ่หัวกลับ ไพ่ใจร้อนเป็นไพ่หัวกลับเราก็เลยไม่อยากใจร้อนขอพิจารณาหลายๆเรื่อง นี่ค่ะ เจ็ดเหรียญ ขอพิจารณาทั้งเรื่องเงินเรื่องความพร้อมตัวเรา นะรอจังหวะเวลาด้วยเวลามันอาจจะบอกอะไรเราได้หลายๆอย่างชาวกุมคิดอย่างนี้ แล้วก็ทำงานได้ละเอียดรอบคอบมากไอเดียดีทำงานได้ละเอียดรอบคอบ ส้มมองว่าตรงนี้นะเป็นคุณสมบัติที่ดีที่ชาวกุมอ่ะควรจะเอามาใช้ในช่วงนี้เลยคือควรจะคงสถานะนี้เอาไว้อะในเรื่องความแบบ ใจเย็นอะ ในเรื่องความคิดที่ดีแต่ไม่หุนหันพลันแล่นอะ ช่วงนี้คือใจเย็นแล้วพิจารณาอะไรด้วยความแบบละเอียดดีมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเวลาจะลงทุนเวลาจะทำอะไรคุณจะ ค่อยๆ ไม่รีบร้อนเวลาจะไปเรียนไปศึกษาหรือไปต่างประเทศคุณจะค่อนข้างคิดเยอะ นะคะเวลาจะทำโปรเจกต์อะไรค่อนข้างคิดเยอะมากเลย เพราะไม่อยากพลาดอีก ชาวกุมรู้สึกว่าไม่อยากพลาดอีกแล้วประมาณนี้เลยนะคะ ส้มเชื่อว่าความรอบคอบตรงนี้จะทำให้คุณได้สิ่งดีๆนะคะจะทำให้คุณได้สิ่งดีๆเลยแล้วก็การที่คุณอาจจะกังวลกับคนรอบข้างที่ไม่ชอบคุณแต่คุณไม่สนใจ คุณอาจจะพิจารณาว่าเขาไม่ชอบคุณเพราะอะไร แล้วกลับมาพิจารณาตัวเอง แล้วปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง เนี่ยแนวโน้มมันเป็นแบบเนี้ย ซึ่งมันดีกับชาวกุมมากๆเลย นะให้ชาวกุมคงเส้นคงวาไว้นะ งานที่เกี่ยวกับในเรื่องอาหารและน้ำ งานที่เกี่ยวกับเรื่องศิลปะ การเงินกราฟิกต่างๆ หรือว่าเทคโนโลยีการเกษตรต่างๆนะคะ อสังหาริมทรัพย์ทำได้ดีมากๆ งานที่เกี่ยวกับการตรวจทานอะ เออฝ่ายควบคุมคุณภาพอะโหเป๊ะมาก ทำได้ดีจริงๆนะคะ โอเค ในเรื่องเงินกันบ้างนะ เรื่องเงินชาวกุมเนี่ย เสียเงินไปกับเรื่องอาหารการกินกับเพื่อนฝูงด้วยนะคะ นะ ก็ยังมีคนที่รักคุณอยู่นะ เพื่อนฝูงที่น่ารักกับคุณนะ นะคะ เออ แล้วก็ สิ่งที่ต้องระวังเลยคือความโลภ มันยังมีอยู่นะ มันแอบมีขึ้นมา แต่คุณก็แบบ อืม ยั้งยั้งเอาไว้อะ มันเหมือนความรู้สึกแบบย้อนแย้งในใจว่า อยากรวย อยากต่อยอดธุรกิจ แต่แบบกลัวโดนโกง <laughs> กลัว เอ่อ ว่ารีบเกินไป ลงทุนเยอะเกินไป แล้วมันอาจจะไม่ได้กำไรเยอะ กลัวว่าช่วงนี้มันอาจจะไม่เหมาะ กลัวดีแล้วค่ะ นะคะ เพราะว่าความกลัวทำให้คุณรอบคอบมากกว่าเดิม การที่จะไปช่วยเหลือใคร การที่จะทำธุรกิจ คิดแล้วคิดอีก ดีมากๆ ให้คิดแล้วคิดอีกอย่างเงี้ยดีแล้วนะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่เกี่ยวกับไพ่ดาบเยอะ ขึ้นไพ่เกี่ยวกับไพ่ดาบเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้ระวังการโดนหลอกโดนโกง คนปากหวานอยากจะมาเอาเปรียบคุณ ในเรื่องเงินเงินทองทอง ให้คุณไปร่วมหุ้นด้วย แล้วบอกว่าทำอย่างนี้จะรวยนะ มาหุ้นกับเราสิ อันนี้ก็เชื่อไม่ได้ ดูให้ดีๆ นะคะ นะ ทำอะไรทำด้วยตัวเองก็ดีที่สุดในช่วงนี้นะ ค่อยๆพิจารณา นะคะ ค่อยๆลงทุนไปดีที่สุดเลยนะคะ ในเรื่องเงินมองว่าในเรื่องรายรับที่เข้ามานะ มองว่าดีนะ คุณเองก็หลายคนอาจจะทำบัญชีรายรับรายจ่ายด้วย ละเอียดรอบคอบในการใช้เงินดีมากๆเลยค่ะ ในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพ Temperance นะคะ ชาว ชาวกุมนะ ชาวกุมสุขภาพ เรื่องของกรดไหลย้อนและโรคกระเพาะนะ Strength คมเขี้ยวของสัตว์ นะคะ โรคเก่าๆ ที่อาจจะเคยหายแล้ว แล้วคุณก็กลับไปมีพฤติกรรมแบบเดิมที่มันทำให้เกิดโรคเก่าๆ ก็ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ นะ อย่าเอาง่ายๆว่าอย่าเพิ่งทำตัวแข็งแรง ในขณะที่มันเพิ่งหาย <laughs> ต้องดูแลตัวเองนะ เอ่อ เจ็ดไม้เท้า หลังข้อบาไหล่ นะคะ การยกของหนักเกินไป เรื่องเกี่ยวกับกระดูกเข่าขาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ โดยเฉพาะใครที่ทำงานเกี่ยวกับพวกแบบ เทรนเนอร์ การใช้แรงอะไรประมาณนี้นะคะ ให้เอาพอประมาณเนาะ นะคะ ดูแลในเรื่อง เรื่องกระดูกเส้นเอ็นอะไรแบบนี้ด้วยค่ะ โชคลาภนะคะ มาจาก Knight of Cups ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากๆ ที่อยู่ใกล้ชิดคุณแล้วก็ทะเบียนรถนะคะ Page of Pentacles นะคะ มาจากชาวธาตุดิน มังกรพฤษภกัน สัตว์เลี้ยงของคุณก็ได้ เป็นคนผิวขาวร่างเล็กก็ได้นะคะ เป็นผู้ชายอ่ะ ผู้ชายผิวขาวร่างเล็กนะ เอ่อ เลขนำโชคนะคะได้ ตองหนึ่งเลยนะคะ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง แล้วก็สี่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่เนาะนะคะ อ่า มาดูกันในเรื่องของ พลังงานไพ่ Oracle นางฟ้านะคะ มีอะไรจะแนะนำในเชิงบวกเห็นอะไรเพิ่มเติมเนาะ ให้กับชาวกุมนะคะ Manifest Success นะคะ คุณต้องการความสำเร็จอะไรขอให้คุณศรัทธาว่าคุณจะทำได้ คุณสามารถขอพร จากจักรวาล จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ และลงมือทำ ก่อนลงมือทำนะคะ ให้คิดให้ละเอียดรอบคอบ และลงมือทำตามขั้นตอนนั้น และความสำเร็จมาถึงคุณแน่นอนค่ะบอกเลย เห็นความสำเร็จไกลๆ เพราะว่าอะไรอ่ะ อย่างที่ส้มบอกเลยว่า ส้มมีความรู้สึกว่าชาวกุมใจเย็นมากขึ้นกว่าเดิมเยอะ พิจารณาอะไรด้วยความละเอียดรอบคอบ เพราะฉะนั้นความสำเร็จมันอยู่ไม่ไกลนะ เออ นะคะ New beginnings นะคะ มันมีเรื่องของโอกาสใหม่ๆเนาะ นะคะ การเริ่มต้นใหม่อย่างที่บอกไปเลยนะคะ เรื่องงานมันมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ไม่ใช่ว่าคุณจะตะครุบ ควรจะตะครุบทุกโอกาส เราก็ต้องดูด้วยว่าโอกาสนั้นนะมันเหมาะไหม กับไทม์ไลน์ กับเวลาอะไรต่างๆ หรือความพร้อมของเรานะคะ ดูให้ดี Light of Hope แสงสว่างแห่งศรัทธา บางทีเราโดนคน มันมีเรื่องคนเนาะ ให้เราเครียดๆเยอะ ปล่อยไป เอาพลังงานดีๆเข้าหาตัวเรา นะคะ ขอให้เราแบบเชื่อมั่นอะ เชื่อมั่นศรัทธาในตัวเองว่า ถ้าเราทำอะไรที่มันไม่ใช่สิ่งที่มันไม่ดีนะคะ สิ่งนั้นจะสำเร็จ ถ้าเราอยากสำเร็จ เราอยาก เรามีเป้าหมายแบบไหนอะ ขอให้เราเชื่อมั่นว่าเราจะทำได้ ไม่ว่าเป้าหมายนั้นมันจะเป็นความขี้เกียจหรือขยันหรืออะไรก็ตามนะคะ นะ เออ ขอให้เราแบบเหมือนกับว่า มุ่งมั่นในเป้าหมายและเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ว่าตัวเราอะจะเป็นได้อย่างที่ตัวเองต้องการ เออ ขอเพียงมันจะไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ใครเดือดร้อน นะคะขอเพียงไม่ใช่ทำให้ใครเดือดร้อนอะเออถ้าขี้เกียจแล้วมันไม่ได้มีผลกระทบกับใครเราทำงานของตัวเราเองเราได้พักผ่อนผ่อนคลาย นะคะเป้าหมายคุณคือการทำงานไปด้วยและผ่อนคลายไปด้วย เนี่ยค่ะ ก็แค่เชื่อมั่นศรัทธาในตัวเอง นะคะว่าเออเราจะมีสุขภาพที่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยเออนะคะแต่กับบางคนนะคะเราอาจจะต้องมีความขยันเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายนะคะเพียงคุณมั่นใจในตัวเองว่าคุณจะทำได้ นะคะแล้วก็ลงมือทำมันเท่านั้นเอง นะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าความฝันคุณจะเป็นแบบไหนขอให้คุณเชื่อว่าคุณทำมันได้ นะคะขอเพียงไม่เดือดร้อนใครมันจะสำเร็จ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับชาวกุมนะคะขอให้ชาวกุมมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงานร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรงไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ